ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด มี เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดในวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ใครที่มี เจ็ด ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท มาดูกันว่าจะเป็นคุณ คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน หมู่บ้าน และแวกใกล้เคียงของคุณไหม ถ้าเป็นเนี่ยก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเช็คไปทั้ง เจ็ด ข้อเนี่ย คุณดูแล้วคุณไม่มีทั้ง เจ็ด ข้อครับ ก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับ มาเริ่มกันในส่วนข้อที่หนึ่งครับ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดว่าคุณอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี คุณจะไม่ได้เงิน เพราะว่าคำว่าผู้สูงอายุเนี่ยจัดว่าก็คือตัดตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ คือผู้สูงอายุ ดังนั้น หกสิบ ปีต่ำลงมาครับ ก็จะไม่ได้ขึ้นไปได้ ต่ำลงมาก็จะไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ผู้สูงอายุ ดังนั้นหากว่าคุณอายุ สามสิบ ไม่ได้ ยี่สิบ ไม่ได้ สี่สิบ ไม่ได้ ห้าสิบ ไม่ได้นะ ห้าสิบแปด ยังไม่ได้เลยนะครับ ต้อง หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย ได้หมดเลย นี่ข้อที่หนึ่งครับ ถ้าเกิดว่ามีก็จะไม่ได้เงิน ถ้าไม่มีได้เงินครับ ต่อไปข้อที่สองครับ ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ข้อที่สอง คุณเป็นกลุ่มที่ไม่รู้เลยมาก่อนครับว่ามันมีเงินที่ชื่อว่าโครงการเบี้ยผู้สูงอายุด้วยหรอนะครับ คุณไม่รู้ไม่ทราบมาก่อนเลยนะครับ การที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบว่ามันมีโครงการเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย ก็คุณก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียน และไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เพราะว่าการจะรับเงินในครั้งนี้ครับ ต้องลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้คือไม่เคยลงทะเบียน ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณจะไม่ได้เงินในครั้งนี้ คุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ก็คือต้องไปทำงานลงทะเบียนเบี้ยผู้สูงอายุให้เรียบร้อยก่อนครับ ถึงจะได้ในส่วนตรงนี้ครับ นี่คือข้อที่สองนั่นเอง ซึ่งข้อสองตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นกันในส่วนของไม่เคยลงทะเบียนครับ ถ้าไม่เคยลงทะเบียนไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะไม่ได้เงินนะ แต่ถ้าเคยลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วได้เงินครับ ต่อไปข้อที่สามไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ก็จะมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้เงิน นอกเสียจากว่าคุณเพิ่งอายุ หกสิบ ปีพอดีก็มีโอกาสจะได้เงินอยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าเดือนเปิดของคุณเนี่ยมันเกิดถึง หรือยังนะครับแล้วมันครบหกสิบปีแล้วหรือยัง ถ้าไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก่อนนี้มาก่อนเนี่ย ก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อสามแต่ถ้าเคยได้รับเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน เดือนในธันวาก็จะมีโอกาสได้นั่นเองครับ นี่ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับ บัญชีธนาคารที่มีไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นๆมีการปิดใช้งานไปทำให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐถูกปิดใช้งานไปแล้ว หรือเผลอปิดใช้งานบัญชีไป ถ้าหากว่าคุณ บัญชีที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณเอาบัญชีไหนไปครับแล้วบัญชีนั้นเนี่ยคุณไปเผลอปิดใช้งานหรือไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างยาวนาน นะพอถึงวันโอนเงินปุ๊บเนี่ย เงินมันก็จะไม่เข้าเพราะว่าบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ย เป็นบัญชีที่ มัน ไม่สามารถที่จะรับเงินได้ ง่ายๆอยากจะเช็คว่าบัญชีคุณเนี่ย มีการปิดใช้งานไปหรือเปล่าให้ลองทำการโอนดูครับใส่กรอกเลขบัญชีไปแล้วโอนดูถ้าโอนสำเร็จ โอนสำเร็จหมายความว่ามันขึ้นชื่อของคุณนามสกุลคุณแต่ไม่ต้องโอนจริงก็ได้ ถ้าขึ้นชื่อนามสกุลเนี่ยคือหมายความว่าสำเร็จละ แต่ยังไม่ถึงว่าโอนสำเร็จโอนสำเร็จมันต้องกดยืนยันแต่หมายถึงว่ามันคือว่าเช็คสำเร็จแล้วว่า บัญชีคุณเองเปิดใช้งานในปัจจุบันนั่นเองถ้าเวลากดชื่อบัญชีแล้วมันชื่อชื่อขึ้นชื่อนามสกุลคุณนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าบัญชีธนาคารคุณได้ปิดใช้งานไปก็จะทำให้ไม่สามารถได้เงินได้นี่คือข้อที่สี่ครับมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ถ้าบัญชีบัญชียังเปิดใช้งานอยู่ก็ได้เงินได้ ข้อสี่ครับ ต่อไปข้อที่ห้า ผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับคุณอาจจะดูเผื่อ นะครับญาติของคุณนะครับ คนในหมู่บ้านของคุณที่ เขาเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะหลายเดือนแล้วนะครับหรือหลายปีแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ได้นะครับจะได้สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น นะครับ นี่ตรงนี้ส่วนถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันก่อนถึงวันนะครับสามารถมีพยานรับรองสองคนและสามารถไปเอาเงินของเดือนธันวาได้นะครับ โอเคนี่คือข้อที่ห้าถ้าผู้สูงอายุไม่มีชีวิตอยู่ก็จะไม่ได้เงินถ้ามีชีวิตอยู่ได้เงินครับนี่ข้อห้า มีข้อนี้ก็จะ ไม่ได้เงิน ต่อไปข้อที่หกครับอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี นะต่ำกว่าเก้าสิบปีจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาท นะครับ เพราะจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามขั้นบันไดได้เงินตามอายุ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับก็เพราะว่ามันจ่ายเป็นตามขั้นบันได ถ้าต่ำกว่าเก้าสิบปีถือว่าเป็นต่ำกว่าเก้าสิบปีแต่หกสิบปีขึ้นเนี่ยแต่ต่ำกว่าเก้าสิบปีก็ยังเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแต่จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอายุต่ำกว่า เก้าสิบ ปีก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทโอเคนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตาม นี้ครับซึ่งคือเรทณปัจจุบัน เก้าสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเนี่ยได้ แปดร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าได้ เจ็ดร้อย หกสิบถึงหกสิบเก้าได้ หกร้อย การได้เงินจะไล่ตั้งแต่ หกร้อย ครับถ้าหกสิบปีปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะได้อยู่หกร้อยนะครับจนถึงหกสิบเก้าพอเจ็ดสิบก็จะได้ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดสิบเก้าพอแปดสิบก็จะได้ ถึงแปดสิบเก้าอ่าแปดร้อยถึงแปดสิบเก้า อ่าแล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน บาทครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับถ้าอายุคุณต่ำกว่าเก้าสิบปี ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะถ้าเก้าสิบพอดีเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบห้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้ หนึ่งพัน บาท โอเคนะครับอันนี้คือข้อนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีข้อนี้คืออายุต่ำกว่าเก้าสิบปีก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทครับถ้าไม่มีข้อนี้คืออายุเก้าสิบปีขึ้นไป จะได้ หนึ่งพัน บาทครับ นี่คือข้อที่หก ตัวอย่างก็จะเป็นเช่นนี้ครับอายุหกสิบปีเนี่ย ก็จะมีการโอนให้หกร้อย หกสิบห้าปีโอนให้หกร้อย เจ็ดสิบปีโอนให้เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดปีโอนให้เจ็ดร้อย อายุยังไม่ถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าปีเนี่ยได้เจ็ดร้อย แปดสิบสามปีได้แปดร้อย แปดสิบแปดปีได้แปดร้อย เก้าสิบสองปี หนึ่งพัน เก้าสิบแปด หนึ่งพัน นะ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งพัน ครับ เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน นะโอเค แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับถ้าหากว่าพอถึงวันที่เงินเข้าเนี่ยคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทครับ การที่คุณได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท มันเป็นเพราะว่า คุณอายุยังไม่ถึงเก้าสิบปีพูดง่ายๆก็คือ อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาท หากคุณอายุหกสิบคุณก็จะได้หกร้อยครับคุณจะไม่ได้ได้ หนึ่งพัน ทุกคนนะเพราะว่า จะเป็นตามขั้นบันไดครับ หนึ่งพัน ทั่วหน้าเนี่ยเป็นโครงการที่มีการเสนอครับแต่ยังไม่มีการอนุมัติจะต้องรอติดตามกันต่อไปเนี่ยใกล้ชิดครับแต่ให้คุณเข้าใจตรงนี้ก็คือถ้าเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทในวันที่ได้เงินคือ เก้า ธันวาคม หกเจ็ด เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับอายุละเพราะว่าเงินจะโอนเป็นตามขั้นบันไดครับแต่ถ้าเก้าสิบปีปุ๊บเก้าสิบห้าปีอย่างเงี้ยได้ หนึ่งพัน แน่นอน โอเคนะครับเนี่ย จะเป็นไปตามเรทนี้เลยครับ เงินที่คุณได้ โอเค นี่คือข้อที่เจ็ดครับถ้าหากว่าเงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทก็เพราะว่า คุณยังไม่ถึงเก้าสิบปีนั่นเอง ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินถ้าไม่มีข้อนี้คุณได้ หนึ่งพัน ก็แสดงว่าหมายความว่าคุณอายุเก้าสิบปี นะครับหรือมากกว่าเก้าสิบปีอาจจะเก้าสิบสอง เก้าสิบสามหรือร้อยกว่าปีก็ได้ครับ สรุปเลยครับเงินถ้าคุณเป็นไปตามนี้คือ ทั้งเจ็ดข้อเนี่ยถ้าคุณมีคุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทในวันที่เก้าธันวาคมหกเจ็ดแต่ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วเจ็ดข้อคุณไม่มีหมดเลย นะคุณรอดหมดนะครับแล้วก็เป็นไปตามที่ผมได้เล่ามาทั้งคลิป คุณจะได้ หนึ่งพัน บาทครับซึ่งการโอนเงินจะโอนในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เนื่องจากวันที่ปกติทุกต้องทุกวันที่สิบนะครับแต่วันที่สิบ ของ ในเดือนธันวาเนี่ยตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับก็คือวันที่สิบก็เลยโอนมาเร็วขึ้นวันรัฐธรรมนูญคือวันหยุดของภาครัฐก็เลยโอนเร็วขึ้นเป็นวันที่เก้าแทนนะครับ ก็เงินจะเข้าในบัญชีที่คุณให้ไปทางภาครัฐ ตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ก็ไปสามารถ กดเงินสดออกมาใช้ได้เลยนั่นเองครับ โอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่านนะ ก็แนะนำให้ทุกท่านนะครับหลายๆคนไปดู รายละเอียดในส่วนของโครงการต่างๆด้วยนะครับรวมถึงจริงๆจะมี รายละเอียดมากมายที่อยากจะฝากทุกท่านนะครับรวมถึงการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยถ้าคุณอยากจะไปลงทะเบียนจะเริ่มต้นจะลงทะเบียนได้อย่างไรก็หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ ครับโอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่มาฝากกัน